แล้วก็ มอบไก่พันไข่ ในขณะที่ไก่พร้อมไข่และของอสมมาเนี่ยคือพวกเราเนี่ย สามารถวัด และตรวจเบาหวานได้ทันที คนที่ดูแลนนที่มาเนี่ยก็คือฝากพวกเราว่าทางสจเนี่ย นะครับ ก็ทั้งหมด ทุกท่านว่า ทางวิทยากรได้บอกแล้วใช่ไหม ว่าเตรียมอะไรมาใส่ไก่เนี่ย
ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ตัวครับพี่น้องครับ ตอนนี้ไก่ไข่แล้วนะครับ ตอนนี้ไข่แล้วนะครับเนี่ยเห็นเห็นเลยนะครับ
เอาในสจเอาโอเคครับ
เอาลองยศมาเข้ามาขยับมา เอาย้ายย้ายมาขึ้นมาเสื้อเหลืองมาด้วยกันมามามา จับไก่ด้วยยิ้มด้วย
คนที่ใช้ได้จริงๆอย่าเลือกคนที่มาสั่งเรานะครับโดยเฉพาะเลือกสจต่อนี่ต้องเอามาใช้ ใช้ยกหาไก่มาให้ใช้ให้นายกหา
แม่มันก็คือปู่ย่าตายายมัน นะครับแต่มันจะนำข้อดีของแต่ละสายพันธุ์ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับเอามาผสมกัน นะครับ อ่า เล้าไก่ มีครับถ้าท่านไม่มี ท่านต้องหาที่หาทางเพื่อการมาต้อนรับน้องใหม่ เมื่อมันต้อนรับน้องใหม่แล้วมัน
ตึมเนี่ย ที่ตำบลตึมเราทำอะไร นะโอท็อปของเราเป็นอะไรนายกผ้าไหม
ร่วมถ่ายภาพกับท่านนายกนะครับพี่น้องประชาชนครับ
และสจอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วใน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โชคดีนะครับแล้วกินเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเลี้ยงมันก่อนเด้อ
ค่ะตอนนี้ท่านรองนายกนะคะท่านกิติศักดิ์รุ่งธนเกียรติแล้วก็ท่านสจเขตสองอำเภอศรีขอรภูมินะคะท่านผู้ชงสุภาพวรางกูลนะคะท่านจะต้องมีภารกิจต่อ
ดูเหมือนจะทำต้มยำนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ โชคดีนะครับโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
ขอให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านกิติเมฆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับให้
รุ่งธนเกียรตินะคะ
ประชาชนเนี่ยได้มีการบริโภคไข่ทุกวันนะครับ
ต่อเนื่องนะครับแต่ละคนก็
ซึ่งเป็นโปรตีนที่ถูกที่สุดละ
พยายามที่จะ
ซึ่งในบางช่วงเนี่ยไข่ก็จะมีราคาแพงนะฮะในช่วงมีราคาแพงเนี่ยเป็นการที่ลดรายจ่ายของชาวบ้าน
ดูแลพี่น้อง นะครับชาวตำบลตึม นะครับ เพราะฉะนั้นงานในวันที่เจ็ด
นะครับในการเพิ่มรายได้เนี่ยเรามอบให้
นะครับเป็นงานที่ อำเภอศรีขอรภูมิชาวอำเภอศรีขอรภูมิของเรานะครับทั้ง
ต่อหนึ่งหนึ่งครัวเรือนเนี่ยสามตัวซึ่งจะออกไข่เนี่ย
สิบห้าตำบล
สามฟองทุกวันนะครับซึ่งเป็นไก่สาวที่ได้มอบเนี่ย
นะครับได้ สร้าง
ในช่วงที่
รูปเหมือนหรือว่าสร้างรูปหล่อของทองไทยสุริโย
ราคาแพงเนี่ยสามารถนำไข่เนี่ยไปจำหน่ายได้นะครับถ้าบริโภคเหลือเนี่ยก็ขายได้ทุกวัน
นะครับหรือว่าเทียนชัย นะครับเป็นเจ้าเมืองที่ก่อร่างสร้าง
ในโครงการในเบื้องต้นที่เราได้ทำไปตลอดระยะเวลาเนี่ยในหลายพื้นที่เนี่ยได้มีรวมกลุ่มกันนะ
นะครับอำเภอศรีขอรภูมิของเรา นะครับเจ้าเมืองของเราก็เป็นคนที่เทเขาบอกว่าเทเมืองก็เป็นคนสวย
นำไข่ไปจำหน่าย ก็เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่
นะครับในฐานะที่พวกเราเป็นเจ้าเมือง
อบจเนี่ยได้ทำมาตลอดระยะเวลาเนี่ย
สายพันธุ์ที่มันทนกับโรคกับสภาวะแวดล้อมคือพันธุ์บาพีบาดอกจับมารวมกัน นะ ซึ่งท่านก็ได้ไปในวันนี้ ต้องแม่มันต้นทุนปู่ย่าตายายมันคือออก นะครับแต่มันจะนำข้อดีของแต่ละสายพันธุ์ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับเอามาผสมกัน นะครับได้ถึงสิบห้านาที โดยการล้อมหาที่พักมันไว้ใครมีถุงก็
ครับ
ทุกท่านพี่น้องประชาชนชาวตำบลกลุ่มทุกท่านนะครับที่
สวัสดีครับสวัสดีครับเลี้ยงไก่ก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรมันนะ เลี้ยงไก่ด้วยเลี้ยงเมียด้วย
กล่าวแล้วก็ได้ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เป็น
ขอบคุณมากครับ ไป